I'm trying to get service or something.
ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปวันเกิดของปูเนาะ
Newton, Newton, Newton. I don't fucking know. Newton. Hop in.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางออกจากบ้านแล้วนะคะ ขับรถไปที่ท่าเรือประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเอาเมื่อกี้ก็เอามะเขือเทศไปให้พี่คนไทย เพราะว่ามะเขือเทศมันสุกเยอะมากค่ะปูเก็บทุกวันเลยเก็บไม่ทันเลยนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ไปขึ้นเรือนะคะ ก็จะเตรียมหมอนเตรียมผ้าห่มไปแบบนี้นะเพราะว่า What are we going to sleep in the car?
No.
Why you take this then?
Parking it at the hotel.
เดวิดเปลี่ยนแผนไม่บอกอีกแล้วนะคะ ตอนแรกเข้าใจว่าจะไปจอดที่ท่าเรือแล้วก็นั่งเฟอร์รี่ข้ามไป แต่ว่าเดวิดเพิ่งมาบอกเมื่อกี้นะคะ ว่าจะเอารถเนี่ยข้ามฝั่งไปด้วยนะคะ ก็เลยนะคะขนหมอนขนผ้าห่มไปด้วยเนาะแล้วก็จะได้นอนบนรถนะคะ ระหว่างที่อยู่บนเรือเฟอร์รี่นะคะ
I look like a fight.
What are you doing?
I'm trying to get service or something.
Oh, I thought you tried to take a picture with my pillow.
No.
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะรอให้ถึงเวลาเรือออกเนาะ ตอนนี้5โมงค่ะ เรือออกตอนประมาณ5โมง45เนาะ
You good tea?
มีกะทิ What are you hungry?
Uh-uh.
ไม่หิว <laughs> Where's your pillow?
My backpack.
โอ้นั่นมันปลิวมาถึงตรงนี้ Ew. <laughs> เกิด
How many should I eat at once? One?
Only one at a time.
Yeah. Here's five.
David, stop. No. <laughs> ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปวันเกิดของปูเนาะ <laughs> ยังไม่หยุดกินเลย 2 ปีที่แล้วนะคะวันเกิดของปูตอนอายุ 28 เนาะ เดวิด ก็
You want some heart medicine too? Helps the headache.
Oh my god, stop. I don't have any.
You're giving me one. <laughs>
เกิดปีที่ 28 นะคะ ตอนนั้นปูยังอยู่ที่ไทยเนาะ เดวิดเขาให้ปูไปทำวีซ่าของอเมริกานะคะ ถึงปูจะได้วีซ่าของแคนาดาแล้วนะคะ ตอนนั้น แต่ปูก็ไม่สามารถ
Puna,
David, stop.
put a shirt on.
This is my shirt. What are you talking about? ปูก็เลยต้องขอวีซ่าอเมริกาไปนะคะ รอบนั้น ทีเนี้ยขอไปแล้วก็ผ่านเนาะ ผ่านแล้วก็เดวิดบอกว่าเอ้ยอาจจะไม่ได้ไปไกลหรอก อาจจะไปแค่แบบซีแอตเทิลนะคะ ก็คือขับรถจากแวนคูเวอร์แล้วก็ไปข้ามชายแดนแล้วก็ถึงซีแอตเทิลเลยเนาะใครได้ดูคลิปก่อนๆนู้นนะคะ ที่ว่านางมาหาปูช่วงเดือนสิงหาเนาะก่อนที่ปูจะบินมาตอนเดือนกันยา2ปีที่แล้วนะคะ นางก็อดใจไม่ได้ค่ะ ระหว่างที่นางบินกลับไปเนาะส่งข้อความมาหาว่า เธออยากรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอด้วยนะเธออยากรู้ไหมปูก็บอกว่าอะไรอะจริง ๆ เราไม่ได้ไปซีแอตเทิลหรอกเราไปลาสเวกัสนะคะ สรุปว่ารอบนั้นก็คือว่านางอะจองตั๋วโรงแรมอะไรไปเรียบร้อยไปที่ลาสเวกัสที่อเมริกาเนาะก็คือหลอกปูว่าจะไปแค่ซีแอตเทิลแต่เป็นคนที่เก็บความลับไม่อยู่ไง อยู่บนเครื่อง แบบแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็แบบมึนๆ ก็เลยส่งข้อความมาบอกนะคะ คือมาพอเมาแล้วเก็บความลับไม่อยู่นะ ก็ปีที่แล้วนะคะ มันจะมีที่หนึ่งที่ปูอยากไปมากๆเนาะมันชื่อว่า Banff นะคะ and Jasper National Park นะคะ เป็นที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากนะที่แคนาดานะคะ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปนะคะ เป็นคลิปสั้นๆที่เกี่ยวกับทะเลสาบสีฟ้าๆนะคะ ที่นั่นคือสวยมาก เครียด
What?
เครียด
What?
I said I hate you.
Oh, well, you get over it.
ที่นั่นน่ะคือสวยมากนะคะ ปูอยากไปมาก แล้วเดวิดก็สักวันเถอะสักวันเดี๋ยวก็ไป สักวันก็จะไป สรุปว่าปีที่แล้วก็คือบอกปู3วันก่อนเดินทางค่ะว่า เธอรู้ไหม เธอต้องเตรียม เธอต้องแพ็คกระเป๋านะ แล้วก็เตรียมเสื้อหนาๆ บอกว่าจะไปไหน เราจะไป Banff กันนะคะ คือเป็นทริปที่แบบว่าปูจะบอกว่าทริปนั้นเป็นทริปที่ดีที่สุดในชีวิตเลยนะ ก็คือเป็นที่ที่แบบใฝ่ฝันจะไปนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เดวิดก็เซอร์ไพรส์อีกเหมือนกัน เป็นคนเก็บความลับไม่อยู่อีกแล้วนะคะ <laughs> พอจองตั๋วจองโรงแรมอะไรเสร็จแบบถามปุ้ยนั่นน่ะ เธอรู้ไหมว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร แล้วก็ไม่อยากรู้ไม่ต้องบอกหรอก สักพักพอปูอยู่ในแปลงผักก็ชะโงกหน้าออกมาที่หลังบ้าน เรียกอยากรู้ไหมว่าเซอร์ไพรส์คืออะไร สุดท้ายก็ได้บอกปูจนได้ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนางอะโกหกก่อนว่าเออเนี่ยเราจะไปโอซอยอยู่กันนะคะ ก็คือเป็นเมืองที่ไม่ไกลจากแวนคูเวอร์มากนะ ก็คือขับรถไปประมาณแบบไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็ที่นี่ปูก็เคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าเดวิดก็บอกเออเดี๋ยวเราจะไปอีกปูก็โอเคก็ไปโอซอยอยู่ก็ได้อะไรเงี้ย ก็บอกเพื่อนนะคะ บอกเพื่อนบอกทุกคนว่าเออเนี่ยจะไม่อยู่บ้านนะ4-5วันจะไปโอซอยอยู่นะคะ ทุกคนก็เข้าใจปูไปโอซอยอยู่ปูก็ยังเข้าใจว่าปูไปโอซอยอยู่นะคะ ทีนี้เมื่อวันเกิดปูนะวันที่8นะคะนางก็เลยบอกว่าถ้าอยากรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วเราจะไปไหนกัน เราจะไปที่ Niagara Falls นะคะ ถ้าเป็นแบบว่าโอกาสพิเศษแบบนี้พวกปูก็ชอบไปเที่ยวกันนะคะ คือไปสร้าง memory กันไปสร้างความทรงจำกันอย่างนี้เนาะ ระยะการเดินทางในทริปนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 6 วันนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันนะคะ <laughs> You hold your breath.
<laughs> Yeah, push my chest out.
<laughs> Why? ตอนนี้เดวิดกำลังไปเอา Pringle อันที่สองนะคะ เมื่ออันแรกกินไปหมดแล้วนะ Where did you get this one? You bring this one? You bring mine?
What do you mean?
Eat this like one per week.
We both know you <laughs> finish off two of these a day. Don't even lie.
<laughs> I like that one as much. I like the texture.
Let's try two. Mm.
No. It's like thick, this one.
Yeah, try two. It makes it more crunchy.
<laughs> No, it's not.
Yeah, it does. Seriously, try two.
It's gonna be worse. No.
No.
I'm gonna voice over when you chew it. I chew it too, so make it louder because it's close to the camera.
Okay.
What are your favorite song? Favorite Thai song?
Anything you don't sing.
<laughs>
<laughs>
What is that?
I don't know. It goes.
เดาออกไหมคะว่าเพลงอะไร อันนี้เมื่อกี้เพลงไทยนะ เมื่อกี้เดวิดร้องเพลงไทยนะ เดี๋ยวให้เดาก่อนว่าเพลงอะไรนะ
Newton, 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 Newton. Newton, Newton, Newton.
เฉลย งัดทั้งงัด
Yeah, that. Nothing, nothing, nothing.
งัดทั้งงัด
Nothing, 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 nothing.
งัด is ng
Oh, I thought that says
งองัด
What?
ng
It doesn't go. That's not English. N-A, nah.
งะ not นะงะ
Nah.
งัด
Not.
งัด
Not. I can't because my tongue goes in the back of my throat.
ng
Yeah, there's no such thing.
ng.
There's no such thing as NG, okay?
It's just ng.
Because you're talking like it's like common sense.
Is this common? You laugh at me when I said SAB.
No, it's not. <laughs> You don't say V, you say woo. Go to Victoria. Let's go watch my videos. <laughs>
Thai people,
They don't have V, I know.
I know, but they don't even know. They don't found it weird. Even you say that.
No.
ไทยนะคะจะมีปัญหาเรื่องการออกไม่รู้คนไทยคนอื่นหรือเปล่านะ ปูจะมีปัญหาเรื่องการออกเสียงตัว V นะคะ V ที่ไทยเนี่ยเราสอนมาว่าให้ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมมันอยู่กับตัว V เนี่ยมันจะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ที่ไทยเราอะที่เราเรียนมานะ มันก็คือวอลแหวนถูกไหมคะ ก็ใช้วอลแหวนมาตลอดเลยอย่างวิดีโอ
Video.
วิดีโอ
Video.
คือผิดนะ มันไม่ได้ออกเสียงว่าวิดีโอนะ
Video.
Video is like v v vacation
No, vacation.
Vacation สิ่งที่เราเข้าใจว่ามันคือเรื่องปกติมันไม่ใช่นะพอมานี่หรือเปล่าเอ้าให้พอออกเสียงตัวนี้ไม่ได้นะ คุณครูทุกคนนะบอกว่ามีปัญหาเรื่องการออกเสียงตัว v อย่างเดวิดเนี่ยไม่ได้ออกเสียงว่าเดวิดนะคะ ออกเสียงว่า
David?
It's David.
No, <laughs> it's not David.
Listen to me. David.
No.
มันผิด
No.
ตรงไหน What's wrong? เดี๋ยวตัดสินนะคะว่าปูกับเดวิดจะออกเสียงเหมือนกันหรือเปล่านะเดวิด
Don't ever say my name. You.
ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมนะคะ แล้วก็จอดรถทิ้งไว้เนาะ แล้วก็จะนั่งรถบัสไปที่สนามบินนะคะ ก็จอดรถไว้ที่นี่นะคะแล้วประมาณ 15 เหรียญนะคะ สรุปว่าไม่มีรถบัสนะคะ แต่ว่าเขาให้เป็นแท็กซี่แทนเนาะ แล้วก็มาเช็คอินก่อนนะคะ ผ่านตู้นะ ตอนนี้นะคะก็เข้ามาอยู่ที่เล้านะคะ ไม่ใช่เล้าที่เราคุ้นเคยนะ ต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวรบกวนคนอื่นเนาะ แล้วก็เดวิดก็ไปหาของกินค่ะตอนนี้ What do you say? Say alcohol?
Okay, tap multiple.
Not bad. Yeah, open it. What is that? Pizza?
Yeah.
What is that? Huh?
I don't know. It's not.
Passion.
That's right. Passion fruit.
Passion fruit.
Yeah.
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็น โอ้ เป็นเจลลี่นะ เป็นเจลลี่ เออเป็นคล้ายๆพุดดิ้งนะคะ แล้วก็เป็นเสาวรสนะคะ นี่ Babe, it's actually pudding. Look at that.
Mm-hmm.
เดี๋ยวชิมก่อนนะ ปูก็สั่งอาหารมาอีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเราเอาโทรศัพท์เราอะสแกนตรงที่เป็น Wi-Fi นี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบเป็นแอปเป็นเมนูให้เรานะ เราก็เลือกแล้วก็ออเดอร์ เขาก็จะเดินมาส่งที่ที่เรานั่งนะคะ อาหารก็เป็นเหมือนมันฝรั่งแล้วก็กลิ่นคล้ายๆกับพวก soy sauce อะไรอย่างเงี้ยค่ะ How is it, babe?
Okay.
It's like potato.
I don't know what it is.
It looks like potatoes and quinoa.
Hmm?
Quinoa.
Quinoa.
<laughs> มีบรอกโคลีด้วยนะคะ นี่บรอกโคลีแล้วก็cauliflower นะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรคะคีนัวปะแบบนี้เราก็ไปสั่งเพิ่มได้ไม่อั้นนะคะ แต่ว่าไม่อั้นก็คือมันก็ได้แบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเป็นผักกับ dip นะคะ แล้วก็ปูก็สั่งเป็น hot chocolate ไปเนาะเดวิดก็ไวน์ค่ะ จะกินแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นเครื่องนะ จริงๆเดวิดหมดไปสามแก้วนะคะ หนึ่งสองสามยังไม่หมด Are you drunk?
Not yet.
No.
Oh.
Are you sure? He said he's not drunk.
What?
He said you're not drunk.
No.
<laughs> Does smell alcohol. How many finger? Huh?
Babe.
How many finger?
Babe. Do you want a drink?
No, I don't want it.
No?
No. Honey. Honey. <laughs> Look at me. You gotta do that. That. So you cannot see the position. Take it off. Take the mask off. Yeah, there's not a position like that. Just like that. Put your phone up more. Yeah. Oh.
Because it suits you.
What does that say? Kung Fu fighting. Fast as lightning. So what's funny about that?
Nothing, it just suits you.
Oh.
You wanna know why?
Why?
You tell me.
I don't know.
Espresso Grand Marnier.
Ah, okay, whatever that is. Drink it.
I don't know either, but that's what he said.
Okay, drink it.
Yeah.
I'm pretty sure it's not good. <laughs>
It's not bad. It's actually good if you like oranges.
Oranges?
Try.
Okay.
Alcohol in the coffee? You lied to me.
Yeah. Huh?
Oh, you're gonna have healthy salad there?
Yeah, that's all I eat normally at home.
อืมเป็นอันนี้เป็น wrap นะคะ half, but it's pretty big though.
Mm-hmm.
อือฮึ Okay, yeah. <laughs> Okay. What is that? Oh my god, David. ภาษาที่ใช้ที่นี่นะคะ ที่ airport นี่มันก็จะเป็นสองภาษานะ ก็ตามป้ายต่างๆนะคะ มันก็จะเป็นทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะ แล้วก็เมื่อกี้เขาประกาศนะคะ ก็จะเป็นทั้งสองภาษาเหมือนกันนะคะ
To accommodate all carry flight 182 ne pourront peut-être pas accepter tous les bagages de cabine à bord du vol.
Do you want to check your baggage?
Vous servir en français et en anglais. Nous vous rappelons que le port d'un couvre-visage a prouvé être une exigence de l'Agence de la santé publique du Canada, ASPC, encourage la